เข้าใจละ
And who does Mama teach to mend and tend and pick, preparing her to marry whoever Papa picks?
เรื่องที่ 4 อายตนะและวิญญาณ จุด 2 ผัสสายตนะ 5 ประการ เมื่อพุทธศาสนารับรองว่า ผัสสะเกิดพร้อมกับวิญญาณที่นี้แล้ว การศึกษาอวัยวะรับผัสสะหรือทวารแห่งการรับรู้ก็เป็นความจำเป็น เพื่อความเข้าใจถ่องแท้ บัดนี้เราจึงควรศึกษาสรีรวิทยาที่ว่าด้วยอวัยวะรับสัมผัสต่อไป เราได้กล่าวมาแล้วว่า อวัยวะรับผัสสะ organs of sense ได้ผ่านการวิวัฒน์มานับด้วยเวลาล้านล้านปี โดยเริ่มเป็นบริเวณเล็กๆตามผิวหนังที่มีความไวต่อผัสสะก่อน ต่อมาจึงกลายเป็นอวัยวะที่สลับซับซ้อนไป เราอาจถือได้ว่ามันเป็นราชองครักษ์ของสันนิบาตแห่งเซลล์ต่างๆหน้าที่อันสำคัญยิ่งของมันชั่วกัปชั่วกัลป์มาแล้ว ก็คือการหาแหล่งอาหารและบอกภยันตราย สำหรับมนุษย์มันเป็นทวารใหญ่สำหรับสังเกตธรรมชาติ ซึ่งจิตมนุษย์ได้อาศัยประมวลเข้าไว้กระทั่งกลายเป็นโครงร่างอันมหัศจรรย์ของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ขึ้นมา
And who does Mama teach to mend and tend and pick, preparing her to marry whoever Papa picks?
เรื่องที่ 4 อายตนะและวิญญาณ จุด 2 ผัสสายตนะ 5 ประการ จุด 1 กายสัมผัส เราควรเริ่มพิจารณาผิวหนังก่อน ผิวหนังประกอบด้วยกลุ่มอวัยวะรับผัสสะเล็กๆมากมาย เส้นประสาทจากศูนย์ประสาทกลางแตกกิ่งก้านออกไปทุกทิศทุกทาง และปลายแขนงที่เป็นฝอยละเอียดก็สิ้นสุดลงตรงกระเปาะที่ไวต่อสัมผัสใต้ผิวหนัง กระเปาะที่มีอยู่ตามผิวกายมากที่สุดมีหน้าที่แจ้งความเจ็บปวด สำหรับความเจ็บปวดที่เกิดในสรีระยนต์ body machine ของเรานั้น เรามักคิดกันว่าไม่มีเสียเลยดีกว่า และในการผ่าตัดเราก็ทำลายความเจ็บปวดเสียด้วยยาต่างๆแต่หากเราคิดให้ดีสักหน่อยแล้ว เราก็จะเห็นว่าความเจ็บปวดมีคุณแก่เราหาน้อยไม่ คือมันแจ้งให้เราทราบถึงอันตรายซึ่งหากไม่มีการสั่นระฆังในสมองให้ทราบแล้ว ก็จะไม่เป็นที่รู้และอาจทำให้เราถึงอันตรายถึงตายได้ กระเปาะประสาทเล็กๆอีกจำนวนหนึ่ง มีมากเป็นพิเศษบนฝ่ามือของนิ้ว และใช้บอกกายสัมผัส sense of touch กระเปาะอีกพวกหนึ่งแจ้งความรู้สึกเย็นอีกพวกหนึ่งแจ้งความรู้สึกร้อน หากท่านผู้ศึกษาใครจะทราบว่ากระเปาะที่ให้กายสัมผัสต่างๆกันอยู่ตรงส่วนไหนของแขนแล้วก็อาจทำดูได้โดยวิธีลองด้วยความถี่ถ้วน นอกจากนี้ยังมีปลายประสาทสำหรับแจ้งความรู้สึกกดดันด้วย ความกดดันก็ดีความร้อนความเย็นความเสียวความเจ็บปวด ความกระทบก็ดี เหล่านี้จัดรวมอยู่ในกายสัมผัสทั้งสิ้น พระบาลีเรียกกายสัมผัสว่าโผฏฐัพพะ ซึ่งเป็นอายตนะภายนอก กายสัมผัสเกิดได้ทั่วกาย และกายคืออายตนะภายในอย่างหนึ่ง
And who does Mama teach to mend and tend and fix, preparing her to marry whoever papa picks?
4. อายตนะและวิญญาณ จุด 2 ผัสสายตนะ5ประการ จุด 2 ชิวหาสัมผัส กระเปาะปลายเส้นประสาทที่ไวต่อผัสสะมีดาดอยู่ตามบางส่วนของปาก นี่ได้กับลิ้นนั่นเอง กระเปาะเล็กๆอันมีรูปไข่นี้ ตั้งตัวตรงเหมือนแถวทหารตัวกระจ้อยร่อยที่ยืนเบียดเสียดกันอยู่บนผิวของลิ้น เส้นภายในของต่อมลิ้มรส taste bud แต่ละเส้นมีปลายเป็นขนขน และขนนี้ไปแตะเส้นประสาทซึ่งนำพาผัสสะไปสู่สมอง อาจเป็นไปได้ที่เส้นประสาทแต่ละเส้นรับรู้รสต่างกัน ตอนปลายของลิ้นมีกระเปาะเล็กๆที่รับรสหวานมากกว่าอย่างอื่น ส่วนตอนโคนลิ้นนั้นรับรสขมได้ดีกว่าส่วนอื่น สิ่งที่มีรสนั้นจะต้องมีสภาพเป็นของเหลว แต่ของแข็งก็อาจจะมีรสถ้าละลายในน้ำได้ อย่างไรก็ตามกายสัมผัสก็อาจจะเกิดที่ลิ้นได้ เช่นลื่นสากแข็งหรืออ่อน เย็นหรือร้อนเป็นต้น ความรู้สึกชนิดระคนมากับรสกระทั่งบางทีเราไม่อาจจะแยกได้ออกจากกันว่า ไหนเป็นรสไหนเป็นกายสัมผัสที่ลิ้น
And who does Mama teach to mend and tend and fix, preparing her to marry whoever Papa picks?
เรื่องที่ 4 อายตนะและวิญญาณ จุด 2 ผัสสายตนะ5ประการ จุด 3 ฆานะสัมผัส สิ่งที่จะมีกลิ่นนั้น ต้องอยู่ในสภาพอณู ที่ลอยฟ่องอยู่ในอากาศหรือในก๊าซ เส้นประสาทจากศูนย์รู้กลิ่น olfactory center ในสมอง แตกกิ่งก้านสาขาออกไปเป็นเนื้อเยื่อซึ่งดาดอยู่ตรงผิวบนของช่องจมูก เนื้อเยื่อนี้ประกอบด้วยเส้นประสาทรับความรู้สึกจำนวนมากมายซึ่งคอยเป็นองครักษ์คอยระวังภัยอันรับแจ้งมาทางอากาศ สิ่งที่มีกลิ่นก็คือสิ่งที่ส่งอนุภาคเล็กๆจากเนื้อของมันไปสู่อากาศ ฆานสัมผัสหรือการรู้กลิ่นนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งยอดทีเดียว ในการหาเลี้ยงชีพของพวกสัตว์เดรัจฉาน และแม้ในตัวมนุษย์ฆานสัมผัสก็เจริญมากและไวต่อผัสสะอย่างยิ่งกระทั่งหากมีชะมดเชียงสักชิ้นหนึ่ง แล้วแพร่กลิ่นไปในอากาศถึง8 ล้านเท่า ก็อาจจะรู้กลิ่นได้สารที่มีกลิ่นฉุนมากๆเช่นเมอร์แคปเทน ก็อาจจะดมดูให้รู้ได้แม้จะมีจำนวนเพียงเกรนเดียวในอากาศ 25,000 ล้านเท่าก็ตาม อย่างไรก็ตามฆานสัมผัสในตัวมนุษย์กำลังเสื่อม เพราะไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์ มีคนหลายคนทีเดียวรู้กลิ่นได้เหลวมาก
And who does Mama teach to mend and tend and fix, preparing her to marry whoever her picks?
เรื่องที่ 4 อายตนะและวิญญาณ จุด 2 ผัสสายตนะ5ประการ จุด 4 จักขุสัมผัส อายตนะที่สำคัญที่สุดที่เรารักใคร่หวงแหนมากที่สุดคือดวงตา ทีนี้ก็เพราะว่ามโนภาพในจิตใจของคนเราสามัญ ล้วนเป็นภาพที่เคยได้รับทางตาทั้งสิ้น กลไกอันสำคัญของสัมผัสชนิดนี้คือลูกตา และเส้นประสาทซึ่ง ออกจากลูกตาไปสู่ศูนย์รู้ภาพในสมอง ดวงตาเป็นกล้องถ่ายรูปอันมีส่วนประกอบที่มีความสำคัญเป็นพิเศษ มันเป็นลูกกลมสร้างขึ้นด้วยเนื้อเป็นเส้นๆที่แน่นและแข็งแรง ผิวหน้าของมัน5 ใน 6 ส่วนมีลักษณะทึบ แต่อีก1 ใน 6 ส่วนมีลักษณะโปร่งตาและโค้งออกไปภายนอกเป็นแก้วตาคอเนีย ภายในของแก้วตามีม่านบางๆและมีของเหลวเหมือนน้ำคั่นอยู่ระหว่างแก้วตากับม่านตานี้ ม่านตาห้อยอยู่ข้างหน้าช่องที่โปร่งตา และปรากฏเป็นสีน้ำตาลดำหรือสีฟ้าอันเรียกว่าสีของดวงตา ม่านตานี้เป็นกลไกอันมหัศจรรย์สำหรับปรับนัยน์ตาให้เข้ากับความเข้มของแสงที่ตกต้องดวงตา มีกล้ามเนื้อเป็นเส้นๆเรียงรายอยู่โดยรอบอย่างน่าอัศจรรย์ในม่านตานี้ ทำให้เกิดจะปิดช่องตาได้เกือบมิดในแสงสว่างที่จัดหรือเปิดกว้างเต็มที่เมื่อแสงไม่ค่อยมี ช่องเปิดปิดหน้ากล้องถ่ายรูปซึ่งช่างภาพคอยปรับนั้น มีความบกพร่องยิ่งกว่าม่านตามาก แม้จะมีหน้าที่คล้ายคลึงกันก็ตาม นอกจากนี้แล้ว ม่านตายังประกอบด้วยเซลล์สี ซึ่งมารวมกันหนาแน่นเมื่อแสงเข้าตามาก และกระจายห่างออกไปเมื่อตาต้องการแสงเข้ามา ดังนั้นเราจึงพบดวงตาสีดำของมนุษยชาติทั้งส่วนใต้ของโลกที่มีแสงสว่างจัด และดวงตาสีฟ้าของมนุษยชาติทั้งส่วนเหนือของโลกที่มีแสงสว่างน้อย จากนี้ยังมีสีตาครึ่งๆกลางๆระหว่างนี้อีก เช่นตาสีน้ำตาลเป็นต้น เปลือกตายังช่วยทำหน้าที่ปรับแสงสว่างที่เข้าตาอีกด้วย กล่าวคือ ในแดนหิมะซึ่งมีแสงกล้าขาวโพลนพุ่งมาเข้าตาอยู่เนืองนิดนั้น เปลือกตาก็หลีลงทำให้ตาหรือเป็นช่องแคบๆที่เรียกว่าตาปลาดุก นี่ได้แก่ดวงตาแบบจีนหรือมองโกล ซึ่งไม่เบิกกว้างเหมือนตามนุษย์ ในดินแดนที่ไม่มีหิมะ หรือมีหิมะชั่วระยะเวลาจำกัด พวกมองโกลเช่นเอสกิโม อยู่ในแดนน้ำแข็งซึ่งมีน้ำแข็งตลอดปี ตาจึงไม่ลืมโพลงเหมือนพวกแขกและฝรั่ง และให้กำเนิดเชื้อชาติมองโกลและมองโกลอยที่มีตาแคบและผิวเหลือง เช่นไทย